เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เราก็มาลุ้นโชคกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ น้องแบงค์นะครับก็ส่งมาให้เปิดแพ็คไดมอนด์อีกเช่นเคยนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วนะ แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันหนักเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแพ็คนี้นี่ ลุ้นหนักจริงๆนะครับ ไปจัดไปครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีการ์ด พวกนี้นะ หลายๆคนคงดูจำได้แล้วว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ เราก็จะไปลุ้นกันเลยนะครับ 8 ใบนะ เช่นเคย เริ่มด้วย Best Special นะครับ ถ้าเสียงแบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพิ่งตื่นมาเปิดเลยนะครับ จัดไปใบแรกครับ โอ้โห หนักจริงๆ 10 ยู ปีอื่น โอ้โห ไม่เอา 10 ยู ปีอื่นครับ คาร์ลอสกะอ้าว 99 เองเหรอ โอ้โห 99 ไม่ม่วงนะครับ แสงไม่ม่วง ราคาลงแบบรุนแรงนะครับ <laughs> โอเค ถือว่าคุ้มกว่าครั้งที่แล้วนะ เพราะว่าคาร์ลอสมานะครับ ต่อไป EC ครับ best 50 บวก 2 ถึงบวก 5 นะครับ ยังไม่เคยได้แสงสีม่วงเลยนะครับ จัดไปใบแรก โรนัลโดครับ อาจารย์กอเชียนี่บวก 2 เท่านั้นครับ ใบที่ 2 ดักลาสคอสตาบวก 2 อีกเช่นกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันราคามันถูกแล้วนะ เพราะว่าแพ็คออกมานานแล้วนะครับ ต่อไปครับ EC best 30 บวก 2 ถึงบวก 5 นะครับ ก็ยังคาดหวังโรนัลโดอยู่เช่นเคยนะครับ มาหน่อยมา คุ้มแล้วครับแพ็คนี้ <laughs> ไม่ต้องได้ World Best ผมให้คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่ารวมๆกันแล้วเนี่ย 500M ขึ้นไปแล้วนะครับ เบลยังแพงอยู่นะครับ แต่ประเด็นคือแพ็คนี้ผมเปิดได้แต่บวก 2 นะ เป็นที่น่าเสียดายของผมเองนะครับนะ เปิดให้เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ได้ดีๆกันนะครับ ถ้าบวก 3 มานี่จะกระหึ่มขนาดไหนนะครับ มา ก็ แต่ยังไงก็ต้องมี World Best มานะ ไม่งั้นก็หนักเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปการ์ดใบนี้ถ้าไม่ได้ World Best แสงสีม่วงเลยนี่ ก็จะเป็นนักเตะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับ โอเคจัดไปครับ 1 2 3 วนรอบลูกแก้วครับ จิ้มที่ดาวแล้วก็ไป ปั๊บ นั่นไง เอ้ย แต่ก็ ยังได้ 86 ล้านนะครับ โอเค ผ่านใช้ได้นะครับ เราไม่ได้หลักแสนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังรอดอยู่นะครับ ต่อไป EC best 10 ครับ world best แล้วก็ world legend ใบที่แล้วน่าจะมีโอกาสได้ world best มากที่สุดนะครับ ใบนี้ ขอตำนานเลยละกันนะครับ มา จัดไปครับ นับ 3 เช่นเคยครับ 1 2 และ 3 ครับ โอ้โห ถ้ากาเลตเบลไม่มาแล้วเนี่ย หนักนะครับ โอ้โห แต่ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ความคุ้มค่าของเรานะครับ อ๋อ มีเชฟเชนโก้ตัวเดียวเลยนะครับ มูลค่าทีมเลย 2,000 นะครับ เชฟเชนโก้ 2,000 นะครับ มูลค่าทีมก็ประมาณ 2,300 ครับ โอเค 3 4 5 6 อุ้ย 600 กว่าล้านนะครับ รวมกับแพ็คเงินอีกเป็น 700 กว่าล้านครับ เท่าคลิปที่แล้วเลย แต่ว่าคลิปที่แล้ว World Best ออกนะครับ Gareth Bale เนี่ยก็เหมือน World Best นะครับ หมายถึงราคานะ ก็อาจจะเทียบกันได้นะครับ แล้วก็ครั้งนี้ได้คาร์ลอสไปด้วยนะ แต่น้องเขาคงเสียดายนะ ยังไงแบบ World Best มันก็ดูพิเศษกว่านะครับ ถ้ายังไงงั้นก็อาจจะขายเบลไปขายเบลขายคาร์ลอสไปซื้อก็ได้นะครับ แต่ก็นะแกเรตเบลก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เอาเด่นๆเลยนะ เร็วแล้วก็แข็งนะครับ แล้วก็เด่นที่สุดของมันเนี่ย คือการเปิดบอลนะครับ เปิดบอลโคตรแม่นเลยนะครับ ทั้งเบล EC ทั้งเบล 15 นะ ใครที่เคยใช้จะรู้เลยนะครับ แกเรตเบลเปิดบอลแม่นมากนะครับ แล้วด้วยความเร็วแล้วก็แบบมันพิเศษมากจริงปีนี้แกเรตเบลนะครับ ใครที่เคยโดนยิงเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าปีนี้แม่งโหดเหลือเกินนะครับ แต่ข้อเสียอย่างที่รู้กันนะ ก็คือดูเหมือนว่ามันจะมีค่าคล่องตัวบ้างนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแบงค์มากๆเลยนะครับ ส่งมาให้เปิดกันก็หวังว่าจะได้อยู่นะครับ เพราะยังไงก็เกินความคุ้มค่านะครับ เกิน 500M กันไป ได้ 700M นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนละกันนะครับ